ไปไหม
เดี๋ยวสักพักมึงก็ตีกันเอง
รู้ดิไปรู้ก่อน
แกมาจีบผู้หญิงคนนี้เหรอ
อ๋อ ก็ถ้าพูดแล้วผม
เคยมาจีบแล้วครับฉันยังจำแกได้นะเว้ยมัธยมไทย
จำเรื่องอะไรอ่ะ
ตอนป.2 อ่ะฮะแกฟ้องอาจารย์ว่าฉันทำเพื่อนท้องในห้อง
จำได้หมดแหละ
โอ้นี่
กี่ฟ้อง
นี่เรียนตั้งแต่ป.1 เลยเนี่ย
เข้าใจผิดกันไง
เดี๋ยวฉันอยากแค่รู้จักกับ
นี่ไงแกเป็นคนอย่างนี้ไงหว่านล้อมผู้หญิงทุกสิ่งทุกอย่าง
จัดการมาเลย
ตบด้วยหนังสือ
ก็บอกกันดีว่าทำไมต้องตัดสินด้วยอารมณ์ด้วยอ่ะ เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมเธอไม่หวงเรื่องของตัว
เพื่อ
เพื่ออะไร
เอาความรู้เนี่ยความสามารถมาแข่งกันสิ
สุดคูณไหมแม่สองไหม
แข่งมาเลย
2 2 2 4 2 6 2 18 2 50 2 6 2 74 2 86นี่เอาแค่นี้พอ
จริงๆท่องได้กว่านี้อีก
เยอะ10 1 10 12 20 13
เดี๋ยว
สักพัก
อันนี้มัน
สักพักหนึ่งมันก็มีสักพักหนึ่งมันมีแม่ห้างั้นเหรอ
มันง่ายไปมันง่ายไป
74 74 74
แกช้าไปแล้ว
74 28ไง
แกช้าไปแล้ว
87
ไม่บอก
โอ้ยเก่งเรียนเก่ง
แกจะตอบไวไหม54 20 55 25 52
อ๋อ52ก็10ไง94
แกก็ค่อยไปเรื่อย แกมาฉันแถมแม่แถมแม่แต่ฉันต้องคิดกันละของแกแม่สองก็แม่ห้าแม่10
11
11 10
12
20
15
15 50
17
70อย่างนี้มึงสิ
เราไม่ง่าย
เอาง่าย84
84โอ้เอายากอีก
32ไง
เอายากเอาไว้ง่ายเมื่อกี้
แม่ห้าแม่ห้า
เอาบอก84เนี่ย
แป๊กไปแล้วอ่ะ
ตัดต่อ เดี๋ยวตัดต่อถามว่าเขาคิดว่าพวกนี้ฉลาด
ไม่เอาสุดคูละแข่งเต้นดีกว่า
คุณพ่อคุณแม่เราก็ไม่เคยสอนเต้นด้วย
โอ้พ่อแม่ซื้อเกเลยอ่ะ
เฮ้ยมันผมจริงอะ
พร้อมนะเพลงมา
เต้นเก่งเลยเนี่ย นะ
เก่งอะไรเนี่ย
ดูดิอ่ะทำได้ปะล่ะ
โอ้โห
เนี่ยอ่ะ
ไหนแกบอกว่าพ่อกับแม่แกเป็นลิเกวะ แกเต้นเก่งจังเลยล่ะ
เพราะเท่าที่พอจำเข้ามาไง
อย่ายอมแพ้เพลงมา
ถ้ามาริวเลย
ไอ้นี่ก็ทำไปเล่นไปเล่นเข่าหลุดเนี่ย
เฮ้ยไม่งคืนจริงนะ
จับตัวไว้ทำไมล่ะ เรื่องอะไรเก่งแล้วเหรอ
จัดการมาเลย
ปล่อยฉันนะ แกล้งเหรอฮะ
เอาอีก
แกล้งเหรอ ฮะ
อุ้ย อุ้ยมาริว
แกแกล้งฉันเหรอ ตัดคนไทย ต่อไปจะเลิกยุ่งกับผู้หญิงคนนี้ไหม ไม่เลิก ถ้าพ่นแบบนี้เปิดขวดแล้วเทใส่ดีกว่า พอนะเฮ้ย
บทนี้คงเล่นกันไม่ได้อะ
มันเหนียวมือ
อย่าเครียดแล้ว
พอแล้วพอแล้ว ก็รู้ว่าพี่เป็นคนไม่ชอบไปซื้อสกปรก เอาซะเหนียวมือเลย
เหนียวมือ
แล้วก็ไม่ห้ามมันเลยนะ
เหนียวมือแล้วดูหน้า
แกจะยอมเลิกคบกับผู้หญิงคนนี้ไหมเป็นการให้ฉันจะ
อุ้ย
ดูอลังมาก